สวัสดีค่ะ วันนี้อากาศดีนะคะ แดดดี เห็นไหมคะ ท้องฟ้าไม่มีก้อนเมฆเลยนะคะ แดดดีมาก เดี๋ยว เดี๋ยววันนี้เราจะมาอัปเดตอาการ เราจะมาเล่าต่ออาการที่ว่าวันนั้นไปหาหมอไปฟังผลสแกนสมองมานะคะ ก็ ผลสแกนสมองออกมาแล้วว่าเป็นเนื้องอกนะคะ เนื้องอกตรง ตรงหัวนะคะ ตรง แต่แก แต่คุณหมอบอกว่าเป็นเนื้องอกดี ไม่ใช่เนื้องอกร้ายนะคะ ก็ยังว่าแล้วเป็นเนื้องอกก็ ก็ต้องเนื้องอกอะเนาะ มันก็บ่แม่นว่า ก็ตามนั้นแหละค่ะ คือถ้ามัน ถ้ามันไม่ส่งผลร้ายก็โอเค แต่คุณหมอบอกว่ามันเป็นเนื้องอกดี มันไม่ใช่เนื้องอกร้าย แต่ว่าถ้าสมมุติตรงที่มันโผล่ขึ้นมาเนี่ย มันใหญ่ขึ้น ใหญ่ขึ้นกว่าปกติ คือว่าเพิ่นก็คือว่าให้พยายามสังเกตคอยเบิ่งมันตลอดเวลา สรุปก็คือว่า มันก็ยัง ตอนนี้มันยังเป็นเนื้องอกดี มันยังไม่เป็นผลเนื้องอกร้ายแค่นั้นนะคะ เพิ่นก็เลยว่าให้สังเกตดูว่า ให้สังเกตตลอดว่า อ่า มันใหญ่ขึ้นกว่าเดิมไหม ถ้ามันใหญ่ขึ้นกว่าเดิม เพิ่นก็บอกว่าให้ไปแก ให้ไปสแกนสมองอีก อีกรอบนะคะ แต่ถ้ามันใหญ่ขึ้นไป สุดท้ายแกบอกก็ต้องผ่าตัดนะคะ แต่ตอนนี้มันยังเป็นเนื้องอกดีอยู่ ยังไม่มีผลอะไรนะคะ ก็ขอให้มันเป็นแบบนี้ หรือว่าให้มันหายไปเลยยิ่งดีนะคะ ก็คือว่าบ่ต้องใหญ่ขึ้นหรือว่าหายไปเลยนะคะ พอใหญ่ขึ้นก็ต้องไปสแกน หรือบ่ซั้นหมอก็บอกก็ต้องผ่าตัด ก็บ่อยากผ่าตัดสมองอะค่ะเนาะ เพราะว่าผ่าตัดสมองมันก็อันตรายอยู่แล้ว แล้วที่เมืองนี้ก็คือไม่มีคุณหมอผ่าตัดสมองนะคะ ต้องไปผ่าตัดที่เมืองอื่น ก็บ่รู้ว่าเมืองไหน น่าจะเป็นเมืองใหญ่ๆนะคะ เพราะที่นี่ไม่มีนะคะ ไม่มีหมอผ่าตัดสมองนะคะ ก็นั่นแหละค่ะ ก็หมอบอกว่ามันเป็นเนื้องอกดี ก็ขอให้มันเป็นเนื้องอกดีตลอดไปเด้อค่ะเด้อ อย่าให้มันใหญ่ขึ้น แล้วก็ขอให้มันยุบลง เพราะว่ามันโผล่ขึ้นมานะคะ อืม บอกว่ามันเป็นทูมอนะคะ ทูมอก็คือเนื้องอกนะคะ ออกมา นั่นแหละค่ะ ก็วันนี้อากาศดีนะคะ ออกไปรับแดด แสงแดดนะคะ แสงแดดยามเช้า